สวัสดีค่ะอาจารย์ชัย
อือหือ
วันนี้มาเยี่ยมชมสวนรอบที่สอง
เรียกพระอาจารย์เรียก เรียกครูฝึกดีกว่า
เออ
เพราะกว่าเรียกอาจารย์ขนหัวลุก
อะไรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนุมานหาวฮะ
อันนี้ต้นแม่พันธุ์พี่เหรอ
ใช่ใช่ผมฮะ
อันไหนคะสีชมพูเนี่ยเออตัว
ต้นนี้
สวยอ่ะ
นี้สวยอ่ะ
พี่ชัยมีลูกไหม
ยังไม่มีฮะเดี๋ยวพร้อมจำหน่ายแล้วจะบอกเป็นคนแรกเลย
โอเค จองไว้นะนักเรียน
แล้วเมื่อก่อนนี้อ่าเหมือนกับบอล
ก็เลี้ยงทั่วไป
ไม่แล้วตลาดตอนนี้ตลาดบอนสีมันมันบูมมากแต่สมัยก่อนตอนที่มันซบเซาแต่เป็นยังไง
เลี้ยงไหม ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท
ขายต้นละห้าสิบ
อ๋อ แต่มันก็ยังห้าสิบบาทก็ยังได้อยู่เพราะว่าพี่ผสมเองทำเองมันก็ยังเป็นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ฮะ ห้าสิบบาท
บอนป้าย
เออ
กับบอนด่างให้ฟังหน่อย
อ่าฮะ อ่ะ อ่ะได้
บอนป้ายคือแบบไหนบอนด่างคือแบบไหน
บอนป้ายก็คือลักษณะนี้ ต้นนี้คือ
อ่ะบอนป้าย
นี่คือนารีบูรพา
ค่ะ
อ่าต้นนี้คือบอนป้าย
ค่ะ
บอนด่างก็คือบอนด่างขาวด่างด่างก็คือหมายความว่าด่างฮาร์ป อะไรประมาณนี้อันนี้เขาเรียกบอนป้าย
อือฮึ
เห็นไหมเดี๋ยวผมจะ ให้ดูบอนด่าง ด่างก็คือพวกด่างขาว
อืม
อันนี้ก็จะป้ายแดงป้ายดำ ป้ายเขียว อะไรประมาณเนี้ยเขาเรียกบอนป้ายแต่ถ้าบอนด่างเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
มันมีกี่มันมีกี่ประเภท
บอนด่างก็มีประเภท
ด่างแบบไหนอะไรยังไง
อย่างละประเภทนะฮะ ใช่ เดี๋ยวผมจะให้ดูบอนด่างนะ
ใช่
อ่าบอนด่างตัวนี้ชื่อเพชรเมืองนนท์
อันนี้บอนด่างนะคะ
เพชรเมืองนนท์
เพชรเมืองนนท์
ครับ
บอนด่าง
อ่าเป็นไหน
อ่ะความด่างคือตรงไหนพี่
อ่านี่ไงอย่างนี้เลยเขาเรียกด่างฮาร์ป
อ๋อ
ขาวๆนี่ฮะ
อันนี้เหรอคะ นี่
ใช่ครับนี่ด่างนี้เขาเรียกด่าง
คือพื้นใบมันสีเขียว ถูกต้องไหม
ใช่พื้นใบจะเป็นสีอะไรก็ได้แต่ถ้ามีความด่างก็คือขาว คือป้ายขาว
อ
ป้ายืขาว
ม ป้ายขาวคือด่าง
ใช่ถ้าป้ายถ้าบอนป้าย
แล้วมันจะแบบด่างสีอื่นได้ไหมอ่ะ
ได้ฮะถ้าบอนป้ายก็แบบนี้
ฮะ
แห่งหนุมานประสานกายอ่ะ
อันนี้คือบอนป้าย
อุ้ยเพิ่งเคยเห็นตัวจริง
หนุมานประสานกายมันก็อย่างนี้เขาเรียกป้าย
อ๋อ
ป้ายเขียวก็คือไม้ป้ายคือเป็นตัวท็อปที่สุดในบรรดาหนุมานทั้งหมดอ่ะใช่ฮะ
อ๋อ อื ม เพิ่งเห็นตัวจริงนะเนี่ย
ใช่ครับ ก็เหมือนชายชนก็เหมือนกัน
น้ำเมืองนนท์ก็หายาก
อ่าหายากครับก็แพงด้วยนี่
ณเมืองนนท์
ณเมืองนนท์ต้นนี้
แล้วอย่างนี้พี่เอาไปขยายพันธุ์ยังไงพี่ต้องรอไป
ผ่าหัวฮะ
อ๋อพี่อันนี้เป็นต้นแม่เหมือนกันอ๋อต้องผ่าหัว
ต้นแม่ใช่ นี่ฮะ
พี่ก็ต้องมีหลายๆต้นเนี่ย
ใช่ครับ
ต้นนี้ผ่าไปยังคะ
ต้นนี้ยังฮะ
สวยมากเลยอ่ะ
ณเมืองนนท์
อ่ะ อันนี้อธิบายต้นนี้หน่อย อันนี้เป็นบอนอะไรคะ บอนด่าง บอนป้ายบอนอะไร
ตัวนี้ก็เป็นบอนด่างเขาเรียกก็บอนป้ายบอนด่างก็คล้ายๆกันนะฮะ ด่างนี่มันมีหลายอย่าง
ด่างคือมีหลายสีใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่
บอนมันสวยเนาะ
อืม
มีความ
สวยมาก
ถ้าป้ายก็คือจะมีแค่สีสองสีแค่
หลากหลาย
ใช่ใช่ครับ
นั้น
ซีดมากอะ
อุ้ยสวยอ่ะ
โอ้ย
อ่ะอันนี้นะเมืองนนท์ยิ่งโตยิ่ง
หมดตัวได้นะ
เออ
สวย
<laughs> ไม่ต้องไปไกล
เหมือนมันบางอย่างมันเหมือนเหมือนกันเหมือนกันแล้วพี่ดูแบบมันต้องจำใช่ไหมเพราะว่าชื่อมันเยอะมากเลยนะ
ใช่ ผมก็ไม่ได้จำหมดทุกต้นนะจำบางต้นก็ไม่ลืมบางต้นก็สับสนมันตอบไหนตอบได้
เขา
เพราะว่ามันมันเหมือนมันเหมือนมันบางทีมันเกิดจากการผสมพันธุ์กันแล้วมัน
ผมตอบ ใช่ครับ
มันยังมี
พวกนั้นจะเป็นลูกไม้ใหม่ต้นนี้ชื่อมณีวาสนาอ้าวเดี๋ยวผมดูต้นนี้เก้าทับชื่อเก้าทับแล้วต้นนี้
ดูใบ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 
ยิ่งโตยิ่งสวยไอ้ต้นนี้ตอนเล็กตอนเล็กๆขี้เหร่บอกไม่ถูกเก้าทับ
อันเนี้ยพี่
ต้นนี้อ่ะ
สีแบบจัดมาก
ต้นนี้เพชรเจ็ดสี
อ๋อ
เออว่ามองว่าสวย
ครับต้นนี้ชื่อเพชรเจ็ดสี
เจ็ดสี
วันนี้ดูกันเต็มๆนะ
อืมสวย
สวย นี่บอนสวยกว่าวันนั้นที่มาอีกนะ
ฮะมันอยู่ที่คนเลี้ยงนะ
เอ๊ะ
<laughs>
วันนั้นบอนยังไม่สวยเท่านี้นะ
อ้าวต้นนี้ต้นฮิตท็อปอีกต้นหนึ่งอ่ะ
ฟัง เออสวย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้นนี้เพชรจอมทอง
ชื่ออะไร เออสวย
ฮะ
มียังคะ
หายากแล้วก็แพงมาก
มียังคะ
อันนี้มันยังต้องต้อง
หมดไปรอบนึงล่ะ
รอ
มาช้า
ที่จอมทอง
เพชรจอมทองใช่
สวยมาก
อืม
ราคาก็
อยากซูม
สมตัว
เท่าไหร่คะพี่
ก็ต้นเล็กก็อยู่ลำหลักหมื่นฮะ
อ๋อแล้วนี่ต้นนี้พี่
ต้นนี้ก็หลายหมื่นฮะ
อ๋อเพชร
ใช่
โตแล้วอะเนาะ
จอมทอง
เพชรจอมทอง
ลานักป่านะคะ
ใครยังไม่มีต้องมาตอนที่ผมขายดีเหมือนกันนะต้นนี้เป็นสันนิวาสครับตระกูลอับสรสวรรค์
แต่คล้ายๆอับสรสวรรค์เลย
ใช่
เออใช่
ถ้าผม
คล้าย
เออ
ชื่ออะไรนะคะเนี่ย
มีอยู่สับเจริญ
ๆทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญ
ผมมีต้นเดียวนี่แหละ
ทำไมถึงไม่ชอบตระกูลนี้อะคะ
ผมว่ามันมันเล็กแล้วก็เลี้ยง
ไม่ อ๋อ
เลี้ยงโตช้าเป็นไม้ตระกูล
เอ๊ะพี่ มันมันเหมือนนิราชาเลยอะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนนิรชาสวยฝ่า
อ๋อ
เชื่อผมดิแข็งแรงกว่าเยอะ
นิรชา
นิราชา
ใช่ ต้นจอมเพิ่งจะเพิ่งจะฟื้น
ปีมะโรง
แต่จริงมีหลายต้นผมขายกินหมด
อืม
<laughs>
ใช่
พี่ชายเป็นคนตลก
เอา
นางรักสด
นี่นี่นพเก้า นพเก้านี่เองอือหือซุกแล้วซุกอีก
สุกแล้วสุกอีก
โหสวย
มีหน่อเปล่า มี ว้าว ใช่ปะ ใช่หน่อปะ
หน่อฮะต้นนี้หน่อ
นี่น่ารักอะ
นี่
หน่อขายกี่บาทเนี่ย เดี๋ยวจะไปขายบุษราคัมมาซื้อ
แงะไม่ได้อ่ะยกไปทั้งกระถางเลย
<laughs> ขายกระถางกี่บาทเนี่ย
ฮะเอาให้ดู
เจ้าสาว
จะ
ว้าว แบบนี้เขาเรียกบอนใบยาวปะ
ใช่ครับ
คือยังไงใบมันยาว ถ้าใบกลมก็จะกลม
ใช่ใช่ เจ้าสาวตัวนี้
ลูกเวทมรกต
ใช่ ลูกเวทมรกต
เล็กๆมันก็ด่างแบบนี้เหมือนกันนะพี่เนาะ
ต้นนี้ด่างยาวเลยฮะ
อืม
ด่างทุกใบ เดี๋ยวผมให้ดูต้นที่ผมเวทมรกตเหมือนกันแต่ผ่า
ด่าง
โอ้
แผง
โอ้
ต้นนี้ผ่าแผงนะฮะ
เป็นกาบไปเลย
เป็นกาบครับใช่
เออ
ต้นนี้น่าจะตั้งชื่อได้
ผ่าแต่ว่าแผงออกมาเป็นแบบนี้
ผ่าจากเวทมรกตครับแต่แผงเป็นบอนกาบ
เออ ดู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 
เออ
ดูอันนี้
มันเป็นความซวยหรือว่าความโชคดีของผม
อ่าเป็นความโชคดีดีค่ะ
เออไม่
<laughs> อ่านี่ฮะ
อ่าไม่เหมือนใครอ่า
เออ
ผ่าจากเวทมรกต
อ่าต้นเดียวในโลก <laughs> ต้นเดียวในโลกจริงๆอ่า
ฮะน่าจะประมาณนั้น กาบจริงๆเลย
อันนี้ปกติจะเป็นแบบ
อืม
ฮะได้เป็นแบบนี้คู่นี้
นี้เนาะ แผงออกมาเป็นแบบนี้เฉย
ครับอีกต้นหนึ่งแผงอีกต้นหนึ่งเหมือนแม่เป็น
ต้นหนึ่งแผง
เป็นต้นสุดท้องน้องเลย ที่
สาวสวยสุภาพรสวยจังเลย
มันจอดสุดแล้วก็แยกไว้สาวสวยสุภาพร
สวยมาก
มีต้นใหญ่อยู่ตรงนู้นนะ
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูต้นต้นแม่หน่อยนะคะ
ฮะสาวสวยสุภาพรของอาจารย์วิรัตอาจเอี่ยมสาวสวยสุภาพร
ตองตอนเด็กๆมันไม่สวยนะโตขึ้นมันสวยนะ
อืม
สาวสวยสุภาพร
เออ
เศรษฐีริมนาค
ต้นเท่าไหร่นะคะต้นเล็ก
ต้นเล็ก ต้นหนึ่งแปดพันครับ
วันนี้มีเหรอคะ
มีครับมีเศรษฐีริมนาคเป็นของอาจารย์วิรัตอาจเอี่ยม สวนมาลัยทอง
ให้พี่ยาวไปก่อน
เข้าไม่ถึง
เศรษฐีริมนาค
ฟอร์มใบสวยนะ
ครับ
ขออีกทีค่ะอาจารย์ <laughs> หนูยังไม่ได้อัด
เศรษฐีริมนาค เศรษฐีริมนาค
สวย
ของอาจารย์วิรัต
อืมสวยมากคือบอนแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะใบ
จะเอาต้นไหน
ไม่ค่อยมีฮะผสมยากผสมกับลูกไม้เหมือนกัน
แบบเนี้ย อืม ไอ้
ลูกไม้สีอะไรอะคะ
สีชมพูฮะ
นี่ชมพูกับชมพูทำไมมันมีขาวอะ
ชมพูกับแดงจ้ะ
ยังไม่โตไงตุ๊ก
อันนี้นะคะมีต้นเดียวในสวนนะคะ
ในสวนจ้ะ
เดี๋ยวจะซื้อลิขสิทธิ์ไปนะคะ
ไม่เข้ากันหน้าตาคนผสมเลยนะ
พามาชมหัวผ่า
หวาน
ผ่าหัวไว้ไง อย่างเงี้ย ดารานพรัตน์
ถอนไปมั่งแล้วถอนไปเรื่อยๆมันขึ้นมาเราก็ถอนเรื่อยๆๆไป
เทียบเลยเนี่ย อืม
ถอนทำไมคะพี่
ถอนปลูกครับ
ปลูกสิ
อ๋อ
ลูกค้ามาก็ถอนถั่วงอกขายมั่งอะไรมั่ง
อ่ะอันเนี้ยคือถั่วงอก
อ๋อ
นี่นางรักสด
เออหนู
อ๋อนี่ถอนถั่วงอกขาย
นี่นี่ นางรักสดใครยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
อ๋อ
ดูไม่มีจะขายนางรักสดอ่ะ
เป็นถั่วงอก
แต่นี่เอาได้แล้ว
ต้นกี่บาทเออ
ต้นละพันห้า
โอ้ นางรักสด
นี่ฮะ
เออแต่ไม้หายากตุ๊กต้องเอา
เยอะมากเลย นี่
อืม
รักศพนี่
เอาได้ละ ถ้าเอาไหม
เอาไว้ได้ค่ะ
เอาพิเศษผมคิดแค่ต้นละพันพอ มากับ
มากับ
มือโปรผม
คุณย่าค่ะ
อุ้ยคนนี้เขามีเยอะกว่าอีกนะเนี่ย
ยัง
เนี่ยคนนี้เขามีโรงเรือนแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ทำตู้เสร็จแล้วเหรอ
คนนี้เขามีแล้วนะคนนั้น ดูซิมีอะไร
มีอะไรใหม่
ของเขาเหลืองกันตนาอยู่ไหนคะ
อยู่อยู่ในตู้จ้ะ
อ๋อ
หลวงพ่อพูน
อืม
อันนี้เหลืองชมพูคืออะไรคะ
เหลืองชมพูเป็นลูกไม้ฮะอันนี้เป็นบอลเหลืองต้นหนึ่งบอลเหลืองที่เขาจะเอา เหลืองกันตนา ไอ้ต้นเป็นไม้ลูกไม้สีชมพู
อันนี้ได้ไปต้องไปเข้าตู้อบใช่ไหมคะ
ถ้าตู้อบใส่ตะกร้าอบก็ได้ ใครยังไม่มีหลวงพ่อพูน
เขาก็ยังไม่มีเขามีแต่หลวงปู่ปู่ทิม
นี่ ได้สองต้น ขึ้นได้อีกสองต้นโดนถอนอยู่เรื่อย
เอาไหมซุป
หลวงพ่อพูน
หลวงพ่อพูน
เอาก็ได้หนูเอา
ไม้เก่าหายากตัวหนึ่ง
เอาค่ะ
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม
เอาค่ะ <laughs> เฮ้ย
<laughs> หมดตัวแน่วันนี้
อ่ะไม่หมดหรอกเดี๋ยวเหลือให้ค่ารถกลับบ้านมั้ง
อันนี้
รู้จักสวนมะลัยทองฮะ
นี่ไงลูกไม้
ต้องรู้
โอ้ยนี่ไงก็
จานิรัต
ใช่
จะพาเขาไปเนี่ย แต่ว่าต้องมาสวนพี่ชัยก่อน
ใช่ จะไปวันนี้ใช่ไหมเขาจะ
เหรอ
ถ้าไปก็มารับผมก็ได้ มันจะได้ ผมจะได้ไปเที่ยวด้วย
จ๊ะเอ๋ เนี่ยเคยเลี้ยงของเขาน่ารักมาก
มันถอนไม่นี่
เนี่ยค่ะลูกไม้
แล้วของที่พี่พันธุ์เอพี่พี่ชัยผสมเองอะคะ
ล้วนๆเลย
มีฮะเดี๋ยวผมจะพาไปไปดูที่ผมจะถวาย
เป็นแบบไหน อ่า เออที่ถวายพระ
พระองค์ท่านวันที่สิบสี่นี้
มา
อ่า
สองต้น
โอ
แต่เรา
มา
้
เราขอถ่ายด้วย
เป็นบุญตา เป็นบุญตา มานักเรียนตาม อันนี้ขยายตู้เพิ่มยังคะ
ก็ก็เพิ่มนะคันนั้นมีแบบนี้ยังยังนะ
มีแล้วมีแล้ว
อ่ะใช่เพิ่มเท่าเดิมแหละไม่มีที่แล้ว อ่ะเปิดเลยครับ
พี่ชัยนะคะ
อ้าวให้ทายสองต้นไหน
อันนี้คือของที่จะถวายพระเทพใช่ไหม
ถวายพระเทพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ